สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายดินสอดาบพิฆาตศูนย์กับสติกเกอร์ดาบพิฆาตศูนย์นะคะ ดินสอละห้าบาท แล้วก็สติกเกอร์ละหนึ่งบาท รวมกันเป็นหกบาท แต่แต่ทุกที่หกบาทใช่ไหมคะ ก็ลินแถมให้นี่เป็นห้าบาทค่ะ นี่มีเซนิสึ เนซุโกะ ชิโนบุ ทันจิโร่ เดี๋ยวแป๊บนึง อิโนสุเกะ แล้วก็มี นี่มีรูปคู่ด้วยนะคะ มีทันจิโร่กับเนซุโกะ แล้วก็นี้เป็นรูปป้ายของดาบพิฆาตสูร แล้วก็มี เนซุโกะกับเซนิสึ นี่ทุกคนอันนี้พิเศษมาก เนซุโกะไม่ใส่ไม้ไผ่ แล้วก็มี เนซุโกะอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เนซุโกะก็หลินไม่อยากขายเลยนะ นี่ตัวนี้ กับตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ หลายตัวเลยที่ก็หลินไม่อยากขาย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็หลินชอบมาก อีกตัวหนึ่งฉันหนูขายได้ค่ะ ก็คือตัวนี้ แล้วก็อันนี้หนูจำไม่ได้หนูจำได้แต่เซนิสึกับทันจิโร่ แล้วก็มีตัวอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง กิยู กิยูกิยูกิยูมีกิยูน่ารักด้วยนะกิยูอันนี้กิยูโหดแต่นี้กิยูน่ารัก ทันจิโร่เหมือนที่ทันจิโร่อยู่ในเกมเลย แล้วก็มี อิโนสุเกะกับทันจิโร่แล้วก็อีกตัวหนึ่งกุลินจะไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยอิโนสุเกะกับหัว แล้วก็มีทันจิโร่กับใครก็ไม่รู้อะค่ะ เนี่ยทันจิโร่กับใคร ใครรู้ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้ด้วยนะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะทุกคนตัวไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เรียนขอหากันนะคะ ตัวไหนน้อง ตัวนี้ค่ะที่เป็นตากลมๆเนี่ยเนี่ยตัวนี้ แล้วก็มีดินสอดินสอละห้าบาท ใครก็รู้ใครรู้ตัวนี้ก็ บอกด้วยนะ อาจารย์อาจารย์ของทันจิโร่ก็บอกด้วยนี่ตัวนี้ เซนิสึฟันเหลอ แล้วก็มีทันจิโร่ ทันจิโร่ นี่ก็คืออาจารย์กับทันจิโร่ อิโนสุเกะ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าทันจิโร่มีดาบน้ำด้วย เดี๋ยวเราเก็บอันที่หล่นก่อนนะคะ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เซนิสึ แล้วก็มีทันจิโร่ แล้วก็มีทันจิโร่ ใครรู้ตัวนี้คอมเมนต์มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีเสื้อคลุมเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอเก็บอันสุดท้ายก่อน ด้านหลังจะเป็นชิ้นโนบุ กุ้ยหลินมีกระปุกเก็บนี้ด้วยนะคะ กระปุกเก็บใส่ตังค์ นี่ แล้วก็ด้านในมีตังค์ เคยขายมาแล้ว ใครใครอยากได้ก็กดเบอร์พ่อเลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ถ้าถ้าเบอร์โทรแม่นะคะ นี่ เพื่อนเพื่อนคุณแม่ก็ซื้อมาให้ลูกๆกันด้วยนะคะ เบอร์คุณแม่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า สอง เก้า สอง สี่ หก ค่ะ